ผมเติมไป100แล้วผมก็ถอนมา 1,000 บาท ช่วงแรกนะครับพอช่วงหลังผมบอก อยากได้อีกก็เติมไป500เพื่อหวังกำไรสูง แต่ผมก็เสียไป500แรกแล้วผมก็เติมอีกผมก็เสียเติมอีกเสีย
ในโลกที่สมาร์ทโฟนเป็นปัจจัยในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส เกมจึงเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์แทบทุกวัน โดยมีการเชิญชวนในหลายรูปแบบ แต่จะมีกี่คนที่รู้ว่าเกมที่เล่น คือเหยื่อของการพนัน
เข้าสู่วงการแล้วครับผมเริ่มจากมีเพื่อนชวนแล้วก็เห็นโฆษณาเชิญชวนครับผม แล้วก็เห็นมันโดดเด่นนี่ครับเห็นแบบได้เงินเร็วผมก็เลยเข้าไปสมัคร
ชายหนุ่มวัย 22 ปีคนนี้
นะครับผม วิธีการสมัครเนี่ย
พาตนเองเข้าสู่วงการเกมออนไลน์
ง่ายมากเลยครับคือเราแค่ add ไลน์เพื่อไปคุยกับ
ด้วยความชอบเล่นเกม
แอดมิน
และเห็นว่าเป็นเกมที่สามารถสร้างเงินได้
แล้วก็ แอดมินก็จะ
และได้กลับมาเป็นหลักพันและหลักหมื่นในเวลาไม่นาน
วิธีการสมัครเนี่ยมันง่ายมากเลยครับคือเราแค่ add ไลน์เพื่อไปคุยกับแอดมินแล้วก็แอดมินก็จะ ให้เรากรอกข้อมูล ทุกอย่างนะครับ แล้วเขาก็จะสมัคร User กับ Password ให้เรา แล้วหลังจากนั้นแอดมินก็จะชวนคุยเหมือน ชักชวนว่ามีหลายโปรโมชั่นให้เรา แนะนำ ให้เราสมัครส่งข้อความมาแล้วก็ส่งเป็นลิงก์มาให้เราดาวน์โหลดเป็นแอปแอปนึง
หลังจากที่เรานะครับได้ทดลองเข้าไปเล่นเกม ซึ่งจะเห็นได้ว่ารูปแบบเกมมีสีสันที่ดึงดูดน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปลาที่มีตัวเลือกหลากหลายมากมาย หรือจะเป็นเกมกลุ่มอาร์เคดเช่นเกมแข่งรถ เกมลิง โดยเกมเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นเกมเหมือนเกมธรรมดา แต่แฝงไว้ด้วยการพนัน จากการสำรวจสถิติของมูลนิธิยุวทัศน์แห่งประเทศไทย ในต้นปี 2563 ที่ได้มีการติดตามเกี่ยวกับการเล่นพนันออนไลน์ของกลุ่มวัยรุ่นช่วงโควิด -19 ครึ่งปีแรก โดยเกมยิงปลามาเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการเล่นพนันรูปแบบต่างๆ ที่เห็นได้ว่าเป็นการพนัน และมีแนวโน้มเหมือนกับคนทั่วไปให้ความนิยม แต่กลับมีสถิติที่น้อยกว่าเกมยิงปลาอย่างเห็นได้ชัดร้อยละ 31.68
เหมือนเกมไม่ผิดแต่จะผิดต่อเมื่อมีการได้เสีย เงินจริงๆมีการต้องเติมเงินต้อง ใส่เงินต้องไปซื้อโทเค็นก่อนเอามาเติมแล้วก็มาเล่นพนันให้มันมีได้เสียกันเกิดขึ้นเนี่ยจะครบองค์ประกอบความผิด ได้รับ SMS ใช่ไหมครับผู้ให้บริการอย่างเงี้ย เคยได้รับ SMS ชวนให้เล่นการพนันไหม
เคย
SMS เครือข่ายมือถือบอกแล้วถามว่าถ้าเครือข่ายมือถือบอกว่าเอ้ยไม่ให้ SMS นี้ผ่านเนี่ยมันจะมาถึงเราไหม
อื มันก็ไม่ถึงนอกจากที่เขาต้องมีการ
นึกว่าเราจะไป add ไลน์เขาเองนึกว่าเราจะแบบไป approach เขาเองไปแบบเจอในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ย มันจะมีหลายปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้อง มีหลายปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องอ่ะแล้วถามว่าเนี่ยบัญชีธนาคารบัญชีทุกวันเนี้ยอ่ะบัญชีของเนี่ย เป็นบัญชีของใครบัญชีของคิดว่าเป็นของเจ้าของจริงๆไหม สมมติน้องจะทำเว็บไซต์การพนันเนี่ยน้องจะใช้บัญชีตัวเองไหม
ไม่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ใช้ มันก็ต้องไปหาการเปิดบัญชีฉะนั้นเนี่ยการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของรูทของปัญหา
ทางทีมงานได้ทำการค้นหารายชื่อตามบัญชีธนาคารที่ได้ทดลองสมัครเล่นเกม พบว่าบุคคลดังกล่าวเป็นเพียงแค่ผู้หญิงธรรมดาและประกอบอาชีพค้าขาย เมื่อเปรียบเทียบกับสถิติวงเงินหมุนเวียนของบัญชีกระบวนการพนันออนไลน์ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าที่กระบวนการเหล่านี้มีการปลอมแปลงเอกสารและรับจ้างเปิดบัญชี กระบวนการดังกล่าวล้วนแล้วเป็นกระบวนการที่ผิดกฎหมายที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนและแฝงไปด้วยเบื้องหลังที่ซับซ้อน จากการสืบค้นข้อมูลดังกล่าวจะเห็นได้ว่า วงจรการพนันออนไลน์มีการเปิดบัญชีและเครือข่ายมือถือที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง ทำไมธนาคาร และเครือข่ายมือถือถึงปล่อยผ่านไม่มีการตรวจสอบ เป็นเพราะระบบที่หละหลวม หรือเป็นเพราะพนันออนไลน์ร้ายกว่าที่เราคิด